ใครเกี่ยวข้าวระวังด้วยไทยตอนบนรับฝนปนหนาวใต้เสี่ยงฝนตกหนักน้ำท่วมอัปเดตเส้นทางฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงทำให้ความชื้นขยับตัวสูงขึ้นปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนอกจากทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้นก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงต้องรับมือกับฝนตกหนักเสี่ยงน้ำท่วมต่อเนื่องในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดวันนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าในช่วงกลางวันที่ผ่านมาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรและตากผลผลิตทางการเกษตรให้เฝ้าระวังเตรียมตัวรับมือกันเอาไว้ด้วยนะคะ โดยในวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะค่อยๆอ่อนกำลังลงส่งผลทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างซึ่งในขณะนี้หมุนนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณประเทศไทยของเราตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออก จากนั้นในช่วงบ่ายจะเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาครวมถึงภาคใต้ สำหรับในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในหลายพื้นที่แม้ฝนที่เกิดขึ้นจะไม่ได้ตกหนักตกนานอะไรแต่มักจะสร้างความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่กำลังตากผลผลิตทางการเกษตรขอให้เตรียมผ้ากันฝนเอามาไว้ด้วยนะคะส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากจะอยู่บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาค ส่วนในช่วงดึกของวันพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกตอนบน จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยโดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียสภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยโดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสสภาพอากาศที่แปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนซึ่งจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าส่วนในตอนกลางวันจะกลับมามีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองและพังงาให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมรวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังเอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและนี่คือแนวโน้มเส้นทางฝนในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนำไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันนะคะเน้นย้ำให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพและติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไป และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ